อะไร อะไรกัน จาน จานโดนอะไร จานโดนสึนามิเหรอ โดนครับ โดนครับ น้าปุ๋ยโดนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่อนหรือชะโดครับ ช่อนใหญ่ปะ ช่อนใหญ่เหรอ สักครู่นะครับ เอาไม่ได้เอา gripper มา เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวหลุด
นู่นเปิดตรงธุรกิจ
นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับโอ้โหช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ซัดเตะ แก้คันนะครับ เต็มเต็มครับ นี่ครับเต็มเต็ม ขอคนลงไปคีบหน่อยครับ
ลื่นไปลื่นกู
เอา
ตัวใหญ่ ตัดลื่นระวังลื่นนะ
<laughs> เออ
ลื่นอยู่แล้วเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวให้นักกิจนะครับนักกิจเป็นคน <laughs> นักกิจลื่นถลายไปเลยครับ นี่ครับนักกิจนะครับ ไม่เป็นไรครับ ใจเย็นครับใจเย็นกัดเต็มๆครับไม่ต้องกลัว
ไม่อ้าปากเลย
ฮะโอเคครับผ
กดไว้กดไอ้นั่นไว้ด้วยกดไอ้นั่นไว้ด้วย
ม
กดไว้ด้วยดิไม่ค่อยกดไว้ด้วย gripper
นี่ครับ ฝีมือของ น้าปุ๋ยอ่างทอง นี่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ครับ อ๋อ สักครู่ครับ ไหน โชว์แบบแนวหน้าท้องหนะครับ ช่อนใหญ่ครับ ซัด เตะแก้คันนะครับ เต็มเต็มครับยามเย็น นี่ครับ ช่อนสวยๆครับ
สุดยอดครับ
ครับผม
เมาแล้วครับ
ครับ